นั่นไง
กี่หมื่นแล้ว
เฮ้ย อ๋อผมได้หมื่นเดียวเองครับ
โอ้
โอเคนะครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับผม
ไม่คนด้วยครับ
อ๋อ
ใช่ใช่
วัน
เรื่อยๆครับเรื่อยๆวันนี้
จริงผมซื้อรถคัน
นี้ผมก
อุ้ย็ จัดไปครับผม
มาหาเงินนะฮะ
เดี๋ยว
ซึ่ง
ผมอยาก
ค่อยไปซื้อ
ตอนนี้
ผมอยากได้เนี่ยคัน300,000อ่ะมันเขาบอกว่ามันมีจำกัดไม่ใช่เหรอ
ทีเดียว ใช่เหรอในโชว์รูมใช่ไหมครับ
ใช่ผมกลัวผมซื้อไม่ทันเลยเก็บทีเดียวไปก่อนเลย
อ๋อ 44
ได้ครับเก็บทีเดียวดีกว่าครับผมว่า
ทีแรกว่าจะเอาไปซื้อเรือนะ
อุ้ย
คิดอยู่ว่าเรือมัน50,000
50,000อย่างนั้นเลย
มันมี15,000กับ50,000อ่ะ
ผมว่าถ้าซื้อ50,000ไปเลยดีกว่าครับเผื่อมันเร็วกว่า
ใช่
ใช่
ทำงานดำอะเนาะ
ใช่ครับ
แต่มันยังไม่มี อะไรอะไรนะบัตรทำงานดำเลย
เออ
นี่ตีตู้ติดหรือยังครับเนี่ย
อ๋อผมยังไม่ลุยตู้เลยครับผม
โอ้โหอ๋อทำงานก่อน
ใช่ครับใช่ผมน่าจะเรื่อยๆกับงานข่าวไปก่อนเอ้ยกับพวกนี้ไปก่อน
โอเคครับท่านผู้ชมนะตอนนี้ก็
เจอกันพี่
ผมทำงานหาตังค์ก่อนนะครับเก็บเงินก่อนละกันนะครับ
แต่มิสเตอร์ไวท์น่าจะฆ่าแต่หมูนี่แหละ จะรอเอา skin หมูทองคำ
อืม <laughs> จะกินหมูทองครับ
skin หมดทองคำก็มาว่าซ่าน
Pig Killer
Yeah
Pig Killer ฆาตกร
ปลดล็อก
ฆ่าหมู
หมู
ปลดล็อกมีดทองคำครับเนี่ย
ไม่ ปลดล็อกทำมือเป็นรูปตัวอีทองคำ
เอ๋ย
<laughs> รัวๆไปเลยตบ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  เต็มยาว ฟูเลตฟูเลตฟูเลตโบร
โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ของอยู่ในรถเราก็ ประมาณ120มันแล้วนะครับผม
มีฟูหรือยัง
ก็รถเก็บได้ 180โลนะก็
ยังเลย เหลืออีกเหลือแค่ตัวเดียวตัวสุดท้ายแล้ว
เนื้อหมูชิ้นละ โลนึง ก็เก็บได้180ชิ้นนะท่านผู้ชม วันนี้เราก็ทำงานยาวๆไปนะครับ
เต็มแล้ว
แทงแทง
ก็อย่างที่เขาบอกครับวันนี้เราก็จะเอา อาจจะเป็น มีดทองคำ มีดฆ่าหมูทองคำ โอเคครับ
อันนี้คุณรู้แหล่งกัญชาหรือยังครับเนี่ย
อ๋อจังเลยครับผม
มีการพูดกันด้วย
มันเอาเงินแดงไปซื้ออ่ะ
แอบฟังดีกว่า
อุ้ยซื้อเมล็ดมาปลูกเหรอครับ
ใช่
เฮ้ยเอาว่า เงินแดงเราต้อง
แต่ เราต้องเอาเงินแดงก็คือเอาพวกฉลามไปขายก่อนอ่ะ
อ๋อรู้ที่ขายเอาเงินแดงไงครับ
เนาะเต็มแล้วนี่นะ
คือเราต้องมีบัตรแล้วก็มีเรืออะไรเงี้ย
อ๋อ
มีเบ็ด ไปตกฉลามอะเอาง่ายๆแล้วขายฉลามก็คือขายกับ
อุ้ย
ประชาชนชั้นสองได้เลย
อุ้ยได้เลยครับ
อืม ขายประชาชนชั้นสองนะ หมูอยู่ไหนวะเนี่ยเอานี่ไง หาไม่เจอนะครับ อ่ะ150 โลเอาอีกสองล็อตครับ สองรอบเนาะ
แล้วไอ้เนี่ยไอ้ผ้ารู้เรื่องครับเอาไง
ผมไม่รู้ว่าใช้ยังไงอ่ะอ้าว
ผ้ามันเอาไว้ครับถุงปูนนะครับ ที่
อุ้ยของดี
กระเป๋าเก็บกระเป๋าเก็บถุงปูนอะแล้วก็ ถุงมือยางอะที่เอาไว้จกสายไฟอะครับ
อ๋อ
นี่รู้เรื่องครับมันเอาไว้
ไม่รู้อะไรเลยครับตอนนี้
แลบนะ
อะไรนะครับ
ไปเอาอยู่แลบ
ได้ครับได้
แต่อย่าไปคนเดียวเดี๋ยวได้เรียกหมอถ้าไปคนเดียว
<laughs> โอเคครับ
อ่าขายไข่ฉลามนี่มันต้องใช้บัตรไหมอ่ะ
ใช่ครับ
อ๋อโอเคครับ แต่เราสามารถตรวจสอบค้นเราได้ไหมถ้ามันเกิดว่าเราไม่ได้ทำอะไรผิดอ่ะ
ไม่ได้นะ
อืมผมก็ไม่ได้นะ
เราต้องสุ่มเสี่ยงอ่ะ
อ๋อ
ก็คือถ้าสุ่มเสี่ยงก็ ทุกกรณีอ่ะ
ก็โดนตรวจสอบหมดแล้วนะ
ใช่เราถ้าสมมุติว่าแบบมีคนขายแถวนั้นใช่ไหมเราอยู่ใกล้อ่ะ
อ่า
แค่เราอยู่ใกล้อะเขาก็ตรวจเราได้อ่ะ ถึงเราจะไม่ได้เป็นคนขายอ่ะ
แบบนั้นถ้าเรามีจริงๆเราก็ต้องเหลี่ยมใส่ตำรวจนะ
ส่วนใหญ่ก็ขับหนีนะไม่ค่อยคุย
ไม่คือเราต้องเหลี่ยมผมเป็นอยู่เหลี่ยมโจรน่ะ ทำทรงแบบลงรถมาแล้วให้เขาลงรถเราขึ้นรถก็หนีไปต่อ <laughs> เชี่ย
จอดไกลๆนะจอดไกลๆเขา
ใช่ใช่แต่เขาลงรถมาเขากำลังเดินมาเราใช่ไหมเออเนี่ยจังหวะเนี่ยเราก็วิ่งลงขึ้นรถหนีเลย
ของจริง
อันนี้ไม่ได้สอนนะอันนี้คือ
ทีโพงแล้วทีโพงแล้ว
มีประสบการณ์เนี่ย
ชี้โพงอีกแล้ว
ชี้วงให้กันลอก
community งานดำ
แล้ว นายนายชื่ออะไรอ่ะ
ผมบอก
ใช่
ผมสุลต่านนะครับ
สลตาน
สุลต่านแบ็คแฮม
ตกลงชื่ออะไรอ่ะ
ก็ ชื่อสุลต่านแบ็คแฮมอ่ะ
ชื่อเล่นนะ
แต่เรียกสุลต่านพอ
สลตานครับว่าหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับ
โอเคนะผมโอ้โห แล้วเราก็หาเพื่อนไปเรื่อยๆครับ โอ้26เองอ่ะยังไม่เต็มเลยถึงยังไม่เต็มมาเนี่ยโอ้
ผมเห็นรถคุณแล้วน่าจะผ่านอะไรมาเยอะนะครับเนาะ
เต็มแล้ว อืม รถผ่านอะไรไปเดี๋ยวรถผมกลับแล้วท่านผู้ชมอะไม่ไหวแล้ว โอเคอีกครั้งหนึ่งนะ
เดี๋ยวทวนให้ผมใหม่อีกรอบนึงหน่อย
0199
นี่ไงมาหาเงินไปซ่อมรถ
อ๋อ
เขาไม่ยิงเหมือนผมเลยฮะผมก็ห่างกันซ่อมรถอะ รถผมพังอยู่
อย่างแพงเลยแล้วชนแค่แบบสองสาม
ใช่
ทีสองทีไปแล้วอ่ะ
ใช่ครับผมควันขึ้นเฉยผมก็ยังงงไอ้
อันนี้ผมไปเก็บ ตุ๊กตาหิมะมาตกเขาครับผม
ขาดทุน
ไปไม่ทัน
ขาดทุน
รถพังก่อนไปถึงหิมะหมด
ขึ้นไปยังไม่ทันได้ถึงยอดเลยครับสไลด์ลงมาเรียบร้อยครับผม
เวลาขาดทุน ขาดทุน
เสียค่าจ้างไป1,300
แต่ทางที่ทางจีแต่ทางที่
เชฟมีแซลมอนไหมครับ
GPS
เท่าไหร่
โหดมากเลย
เชฟมีแซลมอนไหมครับ
มีจะซื้อเหรอ
กว่าจะขึ้นไปได้โคตร
แต่เมื่อกี้ผมโทรให้เชฟสกัดมาส่ง
แต่มันคุ้มกับงานแหละมันราคาแพง
จะมีคนมาส่งหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ อันนี้ขึ้นไป
สกัดว่าไงบ้าง
แล้วมัน
เขาบอกได้แล้วก็วางไปเลย
โอเค
โทรไปใหม่นี่
คนบอกใหม่ไป
เศร้าเลย
โทรไปใหม่บอกไม่ต้องมาแล้ว
พี่สกัดส่งมายังครับ พี่สกัดมาเองใช่ไหม
ฮัลโหลว่าไง
ผมเจอพี่ดินด้วยเนี่ย
ครับสลตาน
คนข้างบนเขาเป็นอะไรครับคุณ
รถจะลบนะครับทุกคนรถจะลบนะครับ
ไม่เป็นไรเล็กสองสาม
ฮัลโหลครับคุณ
ไม่รีบไม่รีบ
คุณครับ
ครับ
ว้าวเชด
อันนี้คุณชื่ออะไรครับเนี่ย
วันนะ
อะไรนะครับ
เกียดไป
วันครับ
ที่ไหนวะ
นายเนี่ยรับนาย
พอดีมีคนแต่งตัวคล้ายคุณนะครับ
เราไม่ไปดีกว่าท่านผู้ชม
ผมไม่ทราบชื่อเหมือนกันผมลืมชื่อเขาอะ
มาก
โอเคครับคุณนี่ก็
กลับไปเนี่ยเราชนเลยไหมเนี่ย
อะไรนะครับ
เหมือนเคยเจอกันที่หมูนะ
ได้
ใช่ใช่ใช่
ใส่ขนาดสักนิด
ใส่หน้าคน
ไปปะนาย
มันได้อะไรบ้างคุณเคยไปหรือเปล่า
แต่ฟังมาน่าจะ ได้เมล็ดกัญชาอะไรประมาณเนี้ย
เนี่ยโยเราฟาร์มอันนี้เสร็จเราไปใส่หน้าคน
ใช่ ผมที่ผมสืบมานะ
นำเลยนำเลย
ไปแปะฟังเขาคุยกัน
โยไปทำสมุนไพรไหมเผื่อแบบมันได้เมล็ดกัญชา
What ทำตัวไหน
ไม่รู้อ่ะแม่ง
มันของหมอครับสมุนไพร
ไม่แต่เราทำได้แล้วเนี่ย
ใช่เราทำได้ไอ้ที่ขุด
แพงชิบหาย
ขุดแพงชิบหายเลยแม่งเป็นหมื่น What the hell
ผมคิดนะมันน่าจะไปทำพวกแบบ เอาไปขายให้หมอมั้ง
ใช่ใช่แต่หมอเขาไม่รับซื้อ
ไม่ถ้าเราดีลกับหมอได้เราก็สามารถขายกับหมอได้
โหแต่แพงอ่ะ ที่ทำมันแพงอ่ะไม่อยากซื้อเลยอ่ะ
ฟาร์มรอบเมืองเนี่ยสองรอบเป็น280 โลน่ะ
180 โล
สองรอบไงได้หมื่นกว่าๆก็ไปซื้อ10,000ไม่รู้สิผมฟาร์มตะโมอ่ะ
เดี๋ยวแต่นี้ของเราก็เต็มพอดีนะเราขึ้นรถครับ ผมก็คงน่าจะต้องไปแล้วผมว่าเราของเราเต็มแล้วเนาะ โอเค เดี๋ยวเราเจอกันที่ process เลยก็ได้ครับ อาจจะไม่ถึงก็ได้ครับตอนนี้ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวยังไงก็เจอกันครับ
ไม่เห็นเปลี่ยนเห็นหาเลยเนี่ย
โอเคครับท่านผู้ชมนะตอนนี้เราก็ติดรถกับเขามาแล้วซึ่ง
โอ้ my god
แล้วเราพังนะ
มีแบนเฮียอะไรมัน
ได้มาได้มา
ติดกับเขาไปนะท่านผู้ชมนะ
ซิงซิงไปเลยโว้อยากตีคอ <laughs> อย่าตีกันมากแบบตัดช่วยกันเฉยๆ
ได้
แบบไม่ได้พันธมิตรอ่ะแต่ถ้า1 ใน 3คนเราเนี่ยเหลืออยู่ก็
สี่คนผมด้วย
ใครเนี่ยมีใครบ้างเนี่ยสี่แล้ว
ผมได้
นาย มีกันอยู่3คนเนี่ย
อ๋อผู้หญิงไม่เกี่ยววะ
ไม่เกี่ยวไม่ได้มาด้วยกัน
อ๋อโอ้โหได้
ไม่ถ้าเราแบบ อยู่อะอยู่รอดแล้วก็แบบทำแกล้งตายก็ได้แบบตีกันเลยปล่อยให้คนใดคนหนึ่งตายก็ได้คนหนึ่งเก็บอะ
ไม่ถ้าใครไม่ตีนายกเขาจะเอาปืนกราด
ใช่เราต้องตีงั้นแหละเราก็ต้องตีกันให้ตายแบบเดือดให้เราซ้ำอะไรเงี้ย ไม่คือเข้าไปมันต้องตีเลยเมื่อวานนี้โดนแบบไอ้เหี้ยแม่งรอตีอ่ะไอ้แก่พวกนั้นอ่ะ
เลือดผมไม่เต็มเลยดิเราประมาณ60% เนี่ย
โอ้วันนี้แม็กไอเก็บไปประมาณ2-3 ศพอ่ะ
แล้วเขาชุบฟรีใช่ไหมเลยไง
ใช่เรา ไปลุยมาเยอะไง แม่งไอ้ทั่วตอนนี้มันยืนรออย่างเดียวเราไม่ไหวที่แบบพันด้วยแบบนั่งย่อให้กัน
แล้วนายกเขาไม่กาดยิงเหรอ
นี่ไงเมื่อคืนนี้ก็แบบก็เลยมีการมันเป็นครั้งแรกด้วยไงก็เลยมีการเขียนไว้ครับจบปุ๊บพิมพ์ปั๊บเลยเห็นไหมครับเปลี่ยนกฎเลย
อ๋อ ลองเชิงไหน อ๋อ ไอ้ นี่ผมถือมีดมาดิผมถือมีดออกมาดิ เอามาดีผมถือมีดร้ายกว่าเปล่า เฮ้ยแต่ผมเก็บมีดไม่ได้ว่ะเป็นไงถือไว้ได้กันมันถือได้นะ
ได้ระวังโดนอะไรไม่รู้นะไม่รู้ว่าเผื่อ เก็บ
ไม่มันบักติดมือเว้ย
มีดสวัสดีครับไม่ถือมีดเลยเหรอ
ถือมีดถือมีด
ไม่
เล่นมีดนะเล่นมีดนะ
มันบักติดมือ ผมไปฆ่าหมูพอดี
เล่นมีดเลยเล่นมีดเลยเนี่ย
เล่นมีดเลย
เก็บก็ได้
โหดร้าย
เก็บก็ได้เก็บก็ได้ ใจเย็นนะใจเย็นนะใจเย็นนะ
เยอะคือเนี้ย
เดี๋ยว
ไปเลย
เดี๋ยวช่วยตัดให้
อ้าวมีคนช่วยตัดแล้ว
โอเคครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราก็จะถึงจุด แพ็คหมูแล้วนะครับผมหรือว่า process หมูนั่นเองนะครับ อยู่ด้านหน้าเรานี่เองนะครับผม ก็ผมก็ไม่เคยมาเหมือนกันเนาะแต่ก็ พามาให้ท่านผู้ชมทุกคนนี่เห็นโอ้มีรถจอดอะไรด้วยครับ ต้องเข้าไปหรือเปล่า โอ้รถเยอะจังครับ เราลงก่อนเลยนะครับผม ลักรถ <laughs> เดี๋ยวของหายครับท่านผู้ชมอะแต่ยุ่งอีก เหมือนว่าเข้าตรงนี้หรือเปล่า อ๋อนี่ไง
นี่ไง นี่ไง
สวัสดีครับมาไม่รอเลยนะมาไม่รอเลยนะ
คุณกลับมากับใครเลยขอโทษทีพวกเรามันรีบไปซ่อมไฟกันไง
มาหาอยู่ตรงนั้น
ขอโทษจริงๆ sorry bro
ขอเงิน1,000ได้ไหม
เหมือนฟ้าวิจัยอะ
ไม่รอผมเลยอะแล้วปล่อยให้ผมอยู่คนเดียวอะ แต่ความจริงแล้วไม่ใช่นะเรามากับเพื่อนอีกคนหนึ่งครับ โอเคครับเดี๋ยวเราก็ process กันเลยนะครับ คุณผู้หญิงครับ คุณผู้หญิง ใช้มือเสกนะ
เธอก็ใช้เหมือนกันไม่ใช่เหรอ
ไม่ผมสั่งให้พนักงานในนู่นก็ว่า หั่นให้หน่อยก็บอกอย่างเงี้ย
อ๋อ
ใช่ แต่คุณผู้หญิงก็ สั่งอะไรอะสั่งน้ำหน้าคุณผู้หญิงเหรอ
ไปแล้วนะเสร็จแล้ว
ไปเหรอ ช่วยผมได้ไหม
อะไรนะ
ช่วยผมได้ไหมครับ
ช่วยอะไรอ่ะ
ผมเพิ่งมา
เหลือเยอะเลยเหรอ
ก็ผมเพิ่งมาก็180 โลอ่ะ
<laughs>
แต่
เราผ่านมาก่อนเรารอบสุดท้ายแล้วไปก่อนนะ
แต่ถ้าเธอไม่ช่วยก็ไม่เป็นไรครับ
เดี๋ยวมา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 
อ๋อแล้วแต่เดี๋ยวมาผมคงไปเจอคุณผู้หญิงที่ค้าหมูเลยแหละ
เดี๋ยวรอบนี้เสร็จจะตอมอแล้วไม่ไหวแล้วง่วง
ผมขอเบอร์ไว้ได้ไหม
<laughs> ได้
โอเคเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวโทรหาทำงานด้วยกันนะ
เฮ้ยมดอะไรเนี่ยมดขึ้นแถวนี้
ผมขอเบอร์นี่คือ มดขนาดมันจะเป็นแมงวันมากกว่านะไม่มีมดเลยนะ
โอ้ยไก่แขนผมก็ได้
ได้ไหมเขาไม่ให้ผมเขาไปแล้วนะเห็นไหม
เอาที่ผมผิดเหรอ
ไม่เป็นไรผมก็อยากเข้าไปงั้นแหละ ใช่ไหมล่ะผมไม่อะไรอยู่แล้ว
ผมให้สูตร
ใช่ผมก็
เอาสูตรผมไหม
ผมไม่ชอบผู้ชายผู้ชายดิ โอเคดูแปลว่าหมูกัน
เดี๋ยว
ครับ โอเคท่านผู้ชมอะ ก็ผมก็อยากเข้าไปเฉยๆนะก็ไม่มีอะไรนะครับผม ก็คือหยอกนะโอเคเขาคงจะไปแหละเดี๋ยวเราก็ ไม่เก็บต่อนะครับ ไอ้รถมันล็อกนี่มาลืมดูเลย หมูแพ็คนะครับโอ้ ชิ้นต่อชิ้นนี่แหละ30นะครับ ไว้ไม่ได้ดิเราต้องเอาเนื้อหมูมาก่อน30แล้วก็เอาหมูแพ็คเข้าไป30ไม่ใช่นี่เอ้า อันนี้30นะครับ นี่ไงได้ละแล้วก็ไป ล็อก ล็อกไม่ติดเหรอ จบแล้ว มาเก็บล็อก ทุกคนอาจจะถามนะว่า ทำไมผมต้องล็อกอะไรด้วยนะครับ ก็นั่นแหละครับแต่เผื่อมีโจรอยู่แถวนี้ไง ผมก็ต้องจำเป็นจะต้องล็อกตลอดนะ ใช่ โอเคครับท่านผู้ชมครับก็ เราต้องมา process ตรงนี้ก่อนนะครับผมแล้วก็เราก็ต้องไป แพ็คตรงนี้นะซึ่งเมื่อกี้เรามาโพเฉยๆครับยังไม่ได้แพ็คเราไปเก็บนะ โอเคไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็ เสร็จจากตรงนี้แล้วแล้วก็เอาไป แพ็ค ก่อนนะครับไปแพ็คแล้วก็ไปขายเนาะ ผมก็ลืมคิดอยู่นะโอเค นะจากผู้ชายที่เขาเดินมาออกมาเมื่อกี้นะครับผมนั่นแหละ เราจะไปแพ็คตรงนั้นนะท่านผู้ชมนะ โอเคหมดแล้วครับเดี๋ยวเราก็ไปแพ็คกันนะ ตรงนี้นะผม แพ็คใส่กล่อง <laughs> เนี่ยโอเค โอเคนะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราก็ถึง จุดอาบน้ำของเราแล้วนะครับผมมาอยู่ด้านล่างนี่เองนะครับ เราก็ลงไปเลยนะ
เฮ้ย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 
โอ้
ริมสาครับริมสา
วิธีมานอนนะครับผมเราก็ต้องมีสบู่ด้วยนะครับแต่ผมซื้อมาแล้วแหละ ใช่แล้วก็เดินไปแล้วก็กด ตัว E ได้เลยนะครับ
เอาเราไปเราแยกเสาคนเดียวอ่ะ
บ้านๆเนี่ย
ฮะ
ไปเราแยกเสาคนเดียว
เอาอาบคนเดียวครับอาบส่วนตัวครับส่วนตัวครับส่วนตัวเฮ้ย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  เกินเกินเกิน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วจังหวะนี้ยังไง
เฮ้ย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 
ทางนั้นด้านหน้าของเรานี่ก็คือ เป็นห้องน้ำของผู้หญิงนะเขาไว้เอาไว้อาบน้ำเนาะสำหรับผู้หญิงนะ
นี่คุณทำงานอะไรได้เงินดี
ผมทำ แล้วแต่ของขึ้นนะครับ โอ้ยยาผมบัตรโปรตียากครับบัตรขายยาตียากมันต้องมีสายไฟอะไรอีกอะ ฮะ
เดี๋ยวเราก็
ใช่ใช่
ต่อไปเราก็ต้องไปนอนนะ
ของทำบัตร
ใช่
บัตรดำมันทำยากอะดิบัตรดำอะ
เราก็ต้องไปนอนนะครับ เดี๋ยวขอขึ้นก่อนละกันโอเคเรียบร้อยนะครับ การนอนเราก็ต้องไปนอนใต้สะพานนะครับผม มันบ้านๆดีครับ โอเคครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราก็ จะถึงจุดนอนของเราแล้วนะครับผม พักค่าสมองเนาะ โอเค ก็จะอยู่ ด้านใต้สะพานนี่เองนะสะพาน <laughs> ทางด่วนนะ โอเคนะครับ มันอยู่ด้านล่างอ่ะเดี๋ยว เราต้องหาวิธีไปด้านล่างก่อนนะตอนนี้ เดี๋ยวเราเข้าตรงนี้ก่อนก็ได้นะตรงนี้แหละ แต่ไม่คิดผมก็มาทางผิด โอเคแล้วก็เลี้ยวขวาได้เลยนะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ใกล้ๆที่เชฟขายของนะครับผมนี่ครับคนนอนกันเยอะเลยนะครับ เนี่ยเราก็ต้องมานอนตรงนี้นะครับผม เราเข้ามานอนเลยครับโอ้ช่างมานอนนะโอเค นะแล้วก็นอนไปเลยครับผม <laughs> บ้านๆดีครับท่านผู้ชมนะ
โอเค
มันตกใจเลยนะอ๋อนี่ไงมาละ ตอนนี้เราก็นอนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชม
แบบนั้นนะ
เดี๋ยวเราก็ต้องขึ้นนะ เดี๋ยวเราเข้าด้านข้างนี้ก่อนก็ได้นะ เนี่ยพุ่งไปเลยครับ โอเคนะเดี๋ยวเราก็มาขายของกันเลยนะครับผม วันนี้เราก็ได้เงินนะครับการทำงานหมูเนาะ เดี๋ยวเราดูราคาหมูกันนะครับเท่าไหร่เนาะ ต่อแพ็คหนึ่ง แพ็คละ44ถือว่าโอเคอยู่นะครับโอเค หนึ่งอันไอ้1 30อันต่อครับต่อนะ เราขายนะครับ โอเคผู้ชมก็เหลือสุดท้ายนะครับ ไปเลยนะครับโลร้อยก็180 โลนะครับก็30 ชิ้นต่อครั้งหนึ่งของเรา ก็จะอยู่ที่ ประมาณ เราตีไปแล้วประมาณอันเนี้ย180 โลก็ตีเป็น1ชิ้นต่อ1โลครับ ก็180 ชิ้นนะแล้วก็ในตัวผมอีก30 210 ชิ้นนะครับผมก็ได้ทั้งหมดเป็นเงิน 9,000 บาทครับ 9,000 กว่าบาทนะโอเคนะครับ มีประมาณนี้นะครับก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับผมสำหรับวันนี้เนาะ เดี๋ยวสำหรับวันนี้นะก็ คงจะต้องลาท่านผู้ชมทุกคนไปก่อนนะครับผม เดี๋ยว ตอนหน้าจะเป็นตอนอะไรก็ฝากติดตามไว้นะครับผม กด subscribe กดสั่นกระดิ่งไว้นะครับผมเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนั่นเองนะครับ แล้วเจอกันนะครับผม